เพราะว่าวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยมาพร้อมกับเพลงใหม่
ครับ
เดิมเนี่ยนะหลายๆคนจะเรียกเธอว่าสาวน้อยผมเหลืองเจ้าของเพลงฉันคือดวงจันทร์อ่าเจ้าของ
ฮะ ครับ
สี่สิบสาม ล้านวิวว้าวสุดยอด
อืม
เพลงใหม่ของเธอนี่บอกว่าร้อยล้านวิวน่าจะได้มาไม่ยาก
เออ
เออ
<laughs> น้องก็หูเลย
จริงๆ เพราะว่าเพลงเธอเนี่ยแต่งเอง
<laughs> ครับ
ทั้งเนื้อร้องและทำนองใช้ภาษาสละสลวยมากเพลงใหม่ล่าสุดของเธอมาพร้อมกับเพลงท้องฟ้ามหาสมุทร
อืม
MONICA ค่ะ
โอ้ว่ายังไง เธอทำอะไรอยู่ อยากเข้าไปทักทายจ้องมองและลองได้พูดคุย อยากที่จะรู้ ว่าเธอไม่ใคร ที่ผูกพันเพื่อว่าเราจะได้พบกันในตอนรุ่งเช้า แต่ว่าคืนนี้ ให้ฉันได้พาเธอไปบนนั้น โอ้ ล่องลอยไปท่ามกลางท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่สนใจกับการเดินทางที่มันไม่มีสิ้นสุด ปล่อยวางความจริงที่ปวดร้าวแล้วพักใจที่ Oh no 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 มหาสมุทรอยู่บนฟ้า ตื่นมาตอนเช้า ไม่เห็นใครที่เคยอยู่เคียงข้างฉัน มีเพียงแค่ภาพทรงจำคอยย้ำเตือนมันอยู่อย่างนั้น แต่พอเจอลมพัดโชยพร้อมแสงอ่อนๆมันจะไม่ฉัน เคลิ้มไป โอ้ ล่องลอยไปท่ามกลางท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่สนใจกับการเดินทางที่มันไม่มีสิ้นสุด ปล่อยวางความจริงที่ปวดร้าวแล้วพักใจที่ โอ้ No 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 มหาสมุทรอยู่บนฟ้า No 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 no
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยฟังเพลง MONICA แล้วพี่อยากลอยไปในทะเล
แต่หนูอยากไปกินส้มตำ ตอนเนี้ยหนูอยากกินส้มตำแล้ว
ส้มตำเลยใช่ป่ะ
ถูกต้อง
หนูชะเง้ออยู่
อร่อยมาก
พี่หนูอยากกินมาก
เมื่อกี้
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
อยากกินมังคุดอยากกินมังคุด
ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วอ่ะโมนิก้า
เห็นพี่กินมังคุดเลยแบบ มีมังคุดด้วยอะกะอยากกินอะ
ดีด
พี่กินหมดแล้วอะ
ี
ตำให้ใหม่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ตำให้น้องใหม่อีกจานหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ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 
เนอะเนอะเนอะไหนไหนวันนี้MONICAมาแล้วมาเพลงใหม่แต่หลายๆคนบอกว่าอุ้ยอยากฟังฉันคือดวงจันทร์ได้ไหม
จริง เอาเลยเหรอได้ยินดีค่ะ
สักฮุกหนึ่ง
สักฮุกหนึ่ง
เออ
หนูขอจำเนื้อเพลงก่อนขอ rerun แป๊บหนึ่งหนูก็ลืมเหมือนกันโอเคจำได้ละ
อ้าว
หนึ่งสองสาม
มองกล้องไหนดีนะ ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขาเขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้มาความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอรำรมจนหัวใจแทบจะพัง
โอ้โห
โอ้โ
โอเค
โอ
ห้
ไม่เก่งเนี้ย
ไม่ธรรมดา
เออ
พี่อย่าอวยหนู
สาวน้อยมหัศจรรย์จริงเลย
นะ
เดี๋ยวให้รางวัลเป็นส้มตำ
อ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะยินดีมาก
เออ
ตำมังคุดนะ
เมื่อกี้แซลมอนก็น่ากินนะ
ครับ
แอบดูนะ
เอามารวมๆกันก็ได้เออ
เอาพูดถึงเพลงดีกว่า พูดถึงเพลงดีกว่า
ฟ้าท้องฟ้ามหาสมุทรเพลงนี้แต่งเผ็ดเอ้ยแต่งเผ็ด
ครับ แต่ง เราเราต้อง move on
ขอไปขอไป
แต่งเพลงแต่ง
โอเค
ขอโทษ
เพลง
แต่งเพลงเสร็จตั้งสี่ปีที่แล้วทำไมเพิ่งมาปล่อยล่ะคะ
ใช่
เออ
เพราะว่าหนูแบบไม่รู้เหมือนกันพี่
อ้าว
คือมันเป็นด้วย
อ้าว
มัน feel มัน feel ป่ะ feel
เรื่องของ story เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเก็บไว้เป็นเพลงหลังๆ
อ๋อ อ๋อ
เราอยากให้เพลงนี้เป็นเพลง festive ระดับหนึ่งอะ
อ่า
เพราะอยากไปเล่นที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ
อืม
อ๋อ
แบบเผื่อพัทยาอยากจะจ้างไปเล่นริมทะเลอะไรอย่าง
เอ
อะไรอย่างงั
เงี้ย ก็เลยรอ้
อ
น
รอวันที่เราแบบ grooming ก่อนรอให้เขาจ้าง
อ่า อ
เออ
ใช่
เออ่เออเออ
าก็เลยจะเพิ่งปล่อย
ใช่ค่ะ
แล้วในเวลาที่มันเหมาะ
ครับ
เหมาะสมใช่
สม
อืม
ค่ะ
เออ แต่งเนื้อร้องทำนองเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจจากไหนคะ
แรงบันดาลใจตอนนั้นช่วง หนูเด็กๆไม่เด็กมาก
เออ
อืม
ประมาณสิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบไม่รู้เหมือนกันสิบห้า สิบหก เจ็ดจำไม่ได้
ทำไมฮะเกิดเกิดอะไรขึ้น
เกิดอาการว่าอยากไปเที่ยวค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบแกอยากไปทะเล
อ่า
เออ
หนูเป็นคนชอบไปทะเลมากก็เลยแบบคิดดูว่าเออถ้าอยากไปทะเลเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วแบบ
อืม
อืม
ด้วยความที่เราก็แต่งเพลงอยากแต่งเอิงเอยอะเนาะเราก็เลยคล้ายๆ
อืม
synonym อ่ะบอกว่าแบบเป็นคำที่เราก็แบบเอ๊ะอะไรดีวะท้องฟ้ามหาสมุทรละกันดูเป็นอะไรที่ไม่มันเป็นนิยามดีที่ไม่มีจริงอะไร
อ่ะ อืม
อ๋
แบบเนี้ยค่ะ
ที่แบบว่าเอ๊ะมัน
ใช
อ
จะไปอยู่
่
นี่นี่
ด้วยกันได้ยังไง
ใช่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 
นี่คือเอ็ม
เอ
วี เนาะ
ใช่ค่ะ
อ
โอ้
แล้วการถ่าย
สวยนะ
เอ็ม วี นี่ก็ต้องจินตนาการด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะ ซี จี หมดเลย ทุกอย่างคือต้องแบบมโน
เหรอ
เอ้ยแกมีปลาอยู่ข้างนอกได้เลยเวอร์อุ๊ยตอนนี้ฉันลอยอยู่บนแบบก้อนเมฆอะไรแบบนี้ต้องมโนหมด
ว่าแต่สวยมากนะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
สวยเลยซี
เออ
จี เฉียบคมมาก
อืม
เออฉ่ำมาก
สุด
เอออันเนี้ยเหมือนเวลาเรานั่งรถไฟไปแต่เอาเฮ้ยทำไมมีแบบมีวาฬมาอยู่ข้างๆเออเนาะ
ๆเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนดู Spirit Away นะ เออใช่ไหม
ประมาณนั้น
ใช่
แต่เป็นเพลงที่แบบเพราะอีกหนึ่งเพลง
ครับ
ครับ
เนาะเราตั้งไว้ร้อยล้านวิวแล้วเนาะ
โอ้ใช่ค่ะ ถ้าพี่โยนให้หนูอย่างนี้หนูก็ไปไม่ถูกเลย
ได้แน่นอนได้แน่นอนเชื่อพี่ความสามารถของ MONICA เนี่ยได้แน่นอน
สา
เนาะ
จะไปติดตาม เอ็ม วี นี้ได้ที่ไหนท้องฟ้ามหาสมุทร
ก็ รวมเอ่อทั้งเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอนะคะก็
จ้ะ
Official White Music เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฟังได้บนทุก streaming platform นะจ๊ะ
อ่าฮะฝากผลงานนิดนึงสิลูก
ครับ
ก็อืมตอนนี้ก็ขอฝากเพลงท้องฟ้ามหาสมุทรนะคะ
จ้ะ
เพิ่งปล่อยไปเลยล่าสุดก็ไปฟังแล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอที่ Official White Music นะคะ แล้วแน่นอนว่าหลังจากนี้จะมีอีกเยอะเลยให้ทุกคนได้ฟังกัน
นะไปติดตามกันได้ MONICA ขอบคุณนะค
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ